จะไปทำอะไร ทั้งแปดตำบลนะครับ ในส่วนของพระบรมฉายาสีสำหรับก็จะเอาฝากรถเอาหน้า ไปที่ประการ ดูตามจำนวนนะครับเสร็จแล้วป้ายนั้นให้เอาไปติดในส่วนของแต่ละตำบลนะครับที่อยู่ มีโต๊ะเก้าอี้แต่อาจจะยังไม่พร้อม ก็ไปดำเนินการที่นั่นนะครับเพราะว่าได้เรียนท่านประธานทั้งหมดแล้วว่าให้ขอความกรุณาจาก อบต.มาจัด ก็กราบขอบพระคุณนะครับ
ในทีนี้ก็นะครับท่านใดที่อยากจะติดตามไปดู ริ้วขบวนแห่นะครับของท่านสุภาพสตรีนะครับก็ขอเชิญนะครับท่านใดที่มีความพร้อมอยากจะไปให้ กำลังใจเชียร์ไปให้กำลังใจนะครับกับสตรีของพี่น้องผู้ไทย เรณูนครนะครับก็ดูแล้วสวยงามมากนะครับดูแล้วสวยงามก็ขอชมขอชื่นชม นะครับขอชื่นชมพี่น้อง นะครับ พี่น้องทุกทุกท่านทุกคนนะครับทั้งสาวน้อยสาวใหญ่นะครับกุหลาบสักสองพันปีสามพันปีนะครับวันนี้ก็ มากมายนะครับทั้งครูบาอาจารย์นะครับทางด้านท่านหัวหน้าสุเมธ กรมการพัฒนาชุมชนท่านก็มา ประกอบกิจร่วมตรงนี้ด้วยนะครับตลอดจนทางด้านท่านผู้ใหญ่ นะครับ ธรรมดากองยาวน่าจะอยู่ตอนต้นถัดไปนะ เออเพราะว่าเสียงมันจะดังไปทางด้านหน้าได้เป็นบอกทีนี้พอกองยาวหันไปทางด้านโน้นทางด้านนี้ก็ไม่มีจังหวะเต้นแล้ว อ่าอาจจะไม่ชัดเจนแล้วนะครับแต่ท่านเราจับส่งส่งกองยาวแน่ส่งกระบวนเนาะ โอ้ท่านหัวหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าสักสามสี่กระบวนแล้วกันนะครับท่านหัวหน้าสุเมธนะครับท่านเป็น ลำดับนะครับจัดกิจกรรมจัดลำดับนะครับก็ดูแล้วก็สวยงามนะครับเหมาะสมดี นะครับในส่วนต่างๆนะครับไม่ว่าจะการถือป้าย ของแต่ละกลุ่มนะครับพี่น้องทางเรณูนครพี่น้องทางเรณูใต้ พี่น้องทางอำเภอ ทางตำบลพลทองนะครับก็หลายๆสถานที่นะครับมาร่วมด้วยช่วยงานวันสตรีโลกนะครับวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งด้วยนะครับสำหรับคุณพี่คุณน้าคุณอานะครับถือว่าเป็นแม่บ้านที่แสนดีเป็นคุณรักสตรีที่มีความพร้อมเรียบร้อยทุกๆท่านทุกๆคน นะครับ เมื่อกี้นะครับทางกองอำนวยการนะครับ หลังจากที่มีการประกอบกิจการกุศลแล้วคน ผู้ใหญ่ใจดีคุณพี่ลัคนาคุณพี่สันติคุณปิยนันท์นะครับชนมพันธ์อันนี้ก็เดินทางจาก เก้าสิบเก้า ทับหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดตำบลสะพานสูงอำเภอสะพานสูงกรุงเทพมหานคร ก็ต่อเติมสมบูรณ์ทุนสำรองอีกสี่สิบบาทนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณในสายทานศรัทธาเป็นอย่างยิ่ง นะครับแล้วก็คุณพี่อาคมคุณนงรักช่วยชูและครอบครัวของท่าน นะครับแล้วก็คุณ คุณวนิชานะครับทวี สาสานนท์นะครับทวีสานนท์และครอบครัวของท่าน นะครับก็คงเดินทางจากกรุงเทพมหานคร ไปเป็นผลบุญสร้างวิหารคดหนึ่งร้อยบาทอันนี้เท่าไหร่ก็ได้ครับสร้างวิหาร